ฐานะบัตรต่อ4ค่ะ เราต้องอบรมทั้งหมด 50 ชั่วโมง แล้วใน 50 ชั่วโมงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะอบรมวิชาอะไรก็ได้ เขาบอกว่าวิชาบังคับมี 2 รายวิชาก็คือ Pillar 1 กับ Pillar 3 Pillar 1 บังคับ 9 ชั่วโมง Pillar 3 บังคับ 6 ชั่วโมง ซึ่งเวลาเราลงอบรมเนาะเราสามารถดูรายวิชาได้ว่าวิชานั้นที่เขาเปิดมันอยู่ใน Pillar ไหนเนาะเขาก็จะพิมพ์บอกไว้ให้แล้วว่ารายวิชานี้จัดอยู่ในหมวดหมู่ Pillar ไหน แล้วถามต่อว่าใน 50 ชั่วโมงนี้เนี่ยเราต้องอบรมให้ครบรวดเดียวเลยได้ไหม ตอบว่าได้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าจะนั่งไหวหรือเปล่าหรือว่าเราจะค่อยๆทยอยเก็บไปทีละแบบ 9 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง เพราะว่าบัตรเรามันอยู่ใน 5 ปีไง เพราะฉะนั้นภายใน 5 ปีเนี้ยค่ะ ก็ไปเก็บมาให้ครบ 50 ชั่วโมง และเมื่อกี้เราพูดถึง Pillar 1 กับ Pillar 3 ใช่ไหมเรา 6 กับ 9 ใช่ไหมคะ วิชาที่เหลืออบรมวิชาอะไรก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากรายวิชาบังคับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะอบรมวิชาอะไรก็ได้ให้ครบ 50 ชั่วโมง แต่ณวันนี้ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะมาเขาเนี่ยค่ะบังคับเราเนาะให้อบรมรายวิชาที่ไม่ซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันเขาจะไม่คิดชั่วโมงให้ แล้วคราวนี้เราทำยังไง ถ้าเป็นแบบนี้อีกค่ะ ถ้าเป็นรายวิชาที่ซ้ำกันแต่อบรมกันคนละสถาบันที่เปิดอบรมเนาะวิชาเดียวกันคนละสถาบันสอนอันนี้เขาก็คิดให้คำถามต่อมา แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอบรมวิชาอะไรไปแล้วบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารายวิชาบังคับเราเก็บไปหรือยัง ตอบว่าไปดาวน์โหลดแอปคนกลาง For Sure แล้วทำการลงทะเบียน แล้วทำการล็อกอินเข้าไปในนั้นจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราจะบอกหมดเลยว่า คุณผ่านวิชาอะไรมาแล้วบ้าง คุณอบรมไปแล้วกี่ชั่วโมงนะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับนายหน้าที่จบปริญญาโทเนาะเรียนจบปโทค่ะ ท่านได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นก็คือปกติคนทั่วไปอบรม 50 ท่านลดหย่อนได้เหลือ 25 ชั่วโมงค่ะ โดยการยื่นทรานสคริปต์ยื่นกับใครยื่นกับเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครอบรมเหมือนแบบนี้ตอนนี้วิวเปิดรับสมัครอบรมอยู่ใช่ไหมตอนที่ท่านมาลงรับสมัครอบรมมาค่ะ ท่านก็บอกว่าเออเนี่ยพอดีผมมีวุฒิปโทด้วย ผมต้องการที่จะลดหย่อนชั่วโมงอบรม ท่านก็ยื่นผ่านวิวมาแล้ววิวก็ยื่นเข้าส่วนกลางนะคะ ยื่นให้ประมาณนี้ต่อมาค่ะ ท่านที่ถือบัตรนายหน้าประกันชีวิต และนายหน้าประกันวินาศภัย มีสถานะต่อ 4 พร้อมกันเหมือนกันท่านถือบัตร2ใบนะ คนละฝั่งแต่ว่าพอดีฝั่งโน้นก็ต่อ 4 ฝั่งนี้ก็ต่อ 4 ท่านมาลงอบรมครั้งเดียวเลยค่ะ ได้ใบ cer 2ใบ นะคะ ได้ใบ cer 2ใบทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย และจะบอกว่าในคอร์สนี้ที่วิวเปิดนะ ทั้งบัตรตัวแทน ทั้งบัตรนายหน้าค่ะ สามารถมาลงอบรมได้ และทั้งฝั่งประกันชีวิต ทั้งฝั่งประกันวินาศภัยที่สถานะบัตรต่อ 4 เหมือนกันลงอบรมได้เลย และนี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้สำหรับพี่ๆเนาะหลายๆท่านที่บัตรทั้งฝั่งชีวิตแล้วก็ฝั่งวินาศภัยถึงในสถานะต่อ 4 ต้องเก็บ 50 ชั่วโมงแล้ว ทุกคนอย่าชะล่าใจนะคะ อย่าคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวฉันค่อยเก็บก็ได้ บัตรมีอายุตั้ง 5 ปีคงแบบไม่ต้องรีบหรอกอะไรแบบนี้ล่ะค่ะ บัตรเราต่อ 4 แล้วอะถ้าบัตรเราขาดไปรอบนี้เราต้องสอบใหม่นะคะ เรื่องของการสอบใหม่เพิ่มเติมอีกนิด เรื่องของการสอบใหม่อะค่ะเขายึดจากผลการสอบ ถ้าผลการสอบไม่เกิน 2 ปีไม่ต้องสอบใหม่ แต่แน่นอนว่าพวกเราอะบัตรต่อ 4 แล้วถูกต้องไหม ผลการสอบเราแน่นอนว่าเกิน 2 ปีแล้ว ถ้าปล่อยให้บัตรขาดรอบนี้คือสอบใหม่อย่างเดียวค่ะ สอบใหม่อย่างเดียวเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้น เรานะสถานะบัตรต่อ 4 กันแล้ว รีบอบรมรีบเก็บชั่วโมงค่ะ ต้องการลงสมัครอบรมติดต่อมาได้เลย เบอร์น้องบิวแปะไว้ให้แล้วนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องอื่นๆ อยากปรึกษาเรื่องอื่นๆ ก็สามารถทักสามารถโทรมาได้เช่นเดียวกัน